สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวินสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทเยเมอนุรุโทสารีปุโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตานาราเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสสชนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตาสัตตปการลังกตา วาตปิตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเร สัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจารมิชินะปัญญปัญชเลติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสภินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิชิตาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิชุนิตะสัมภรติง โครัมปนาระวกะมัคขมะถถายคัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอัต ติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมสานีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเกภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตขคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานากัตถมุทรังอิวะขัพพินียา จินจายทุกถาวาจนังชนกายมเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามาติจักกะ วาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมานังอติทันทะภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทปุชคัง วิพุทังมหิทิง ปุตเตนะเทระภุชเนนะปะทมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหะอิทธิพุชะเคนะสุทธะหทัง พรัมหมังวิสุทธิชุติมิทธภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชะยมังคละอัฏฐคาทายโย วาจาโนทินาทิเนสรเตมทันที หิตวานะเนกวิธิกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมคัง สุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสภาปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปาราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโตนุสุมุหุโตจะสุยุทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังป นิทีเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานะละพันตเทปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสทิงกโรเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลพุชาเยปิจะอันถสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหนตุสะมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสเพปิปานิโน พุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสตานังสมทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตรชังนะจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวดา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาภยปตาจานิพยา โสกปตาจานิโสกาโหนตุสเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทยะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตนันจะเตชนารักขันพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ